ในตอนทำงานเขาเป็นพนักงานหนุ่มสุดคูลที่คนในออฟฟิศต่างก็ชื่นชมในความหล่อและความฉลาดของเขา แต่ในเวลานอกงานเขากลายเป็นสาวน้อยในชุดโลลิต้าผู้ชื่นชอบการซื้อเสื้อผ้าน่ารักน่ารักหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าอามาตะโซทาโร่และมาทางอีกฝั่งเพื่อนร่วมงานของเขาเอง เธอมีชื่อว่าฮันคุอากิระ ในตอนทำงานเธอเป็นคนมืดมนไร้ซึ่งการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานทำงานอยู่คนเดียวชวนไปกินเลี้ยงก็ไม่ไป เพราะเธอมองว่าของแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์ และในใจก็มีความรู้สึกหมั่นไส้ไอ้หนุ่มอมตะที่ใครๆก็ชื่นชมไอ้หมอนี่ แต่พอเป็นเธอกลับมีแต่คนว่าร้ายใส่ พอถึงเวลานอกงานเธอก็ได้ปลดปล่อยตัวเอง เธอได้กลายเป็นสาวพังที่แต่งตัวแบบ dark dark จนในวันหนึ่งเธอก็ได้ไปเจอสาวน้อยชุดโลลิตา ซึ่งเธอกลับรู้สึกหวั่นไหวกับความน่ารักของสาวน้อยคนนั้น แต่สาวน้อยคนนั้นก็คือเพื่อนร่วมงานที่เธอหมั่นไส้นั่นแหละ มังงะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งมาใหม่ของทาง Phoenix Deck มีชื่อเรื่องว่าปิดโหมดออฟฟิศเปิดสวิตช์หัวใจ On and Off สามารถอ่านก่อนใครได้แล้ววันนี้ทาง Book Walker Thailand ซึ่งซื้อแล้วจะได้เป็นเวอร์ชันอีบุ๊กนะ